สวัสดีครับพบกับรายการแก๊งซ่ารีวิวเกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม MineCraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดห้า นะฮะ ติดติด พบกับ MineCraft หนึ่งจุดสองจุดห้า นะครับ ก็วันนี้ เราจะมา ลุยดันเจี้ยนกันนะฮะ สิ่งของที่ผมจะเตรียมไปก็คือ ดาบหนึ่งเล่มนะฮะ pickaxe ฮะ ไว้ขุดแร่ฮะ ถ้ามีเหล็กก็เอาเหล็กไปด้วยฮะ แล้วก็ torch นะฮะ หรือคบไฟนั่นเองฮะ ก็อาหารฮะ สำหรับผมแล้วผมจะเอาเตาและกล่อง craft ไปด้วยฮะ เผื่อว่าอุปกรณ์หมดก็ไปอยู่วางของนั้นเลยทำอะไรในนั้นเลยครับ ก็เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย ไปลุยดันเจี้ยนเลยดีกว่าฮะ เออผมขอ ปรับเป็น peaceful นะครับ เพื่อในการลุยดันเจี้ยนนะ กลัว monster นะ ก็ก่อนหน้านี้ผมก็ไปลุยดันเจี้ยนแล้วนะฮะ ก็ได้เอ่อ slime ball มาหนึ่งลูกและ redstone ก่อนหน้านี้ผมก็ ลองรีวิวแบบ คอฮุกนะฮะที่ว่า หรือให้คนอื่นเข้ามาเล่นด้วยฮะ แต่เผอิญว่า หลุดหลายอย่างฮะเลยได้แบบ ลองมารีวิวคนเดียวเหมือนเดิมอะฮะ fail เยอะเกินไปฮะ เอาละไปลุยกันเลยดีกว่า ไปด้านไหนดีวะ ไปด้านนี้ก่อนดีกว่า โอ้ ขุดโคก่อน เออตอนนั้นผมได้ไปโพสต์ไว้ใน Facebook นะฮะ คลิปนี้ไอ้คลิปของ อี พี ที่แล้วนะฮะ ก็ได้มีข้อติมาว่าให้ผมหามุกเพิ่มนะฮะ ผมไม่ใช่ดาราตลกซะเลยสิ ก็จะพยายามหามุกแล้วกันนะฮะ โอเค ไปที่อื่นกันเลยดีกว่า ปั๊บ เอ่อ ขอปิด monster ไว้นะครับว่า ว่าเพื่อความปลอดภัยในการลุยดันเจี้ยนครั้งนี้นะฮะ โอ้เหล็ก อย่ามีเสียงหลอนมานะเว้ย อยู่บ้านคนเดียวด้วยสิ อ๋อหมดแล้วฮะ ก็เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ เมื่อตอน เมื่อกี้เนี่ยฮะที่ผม ก่อนที่จะมาอัดคลิปครั้งนี้นะ ผมก็มา ดันเนี่ยแหละครับ ใหญ่ๆเนี่ยดูลึกๆอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันฮะ ขอดูด้านนี้ก่อน มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยฮะ จบนึกว่าจะมีอะไร ไปกันเลยดีกว่า ดันนี้ เออ ถ้าหากว่าเจอสลามนี่ อย่าใช้ดาบตีนะครับผม มันจะเป็นการฆ่าทำให้ของตกน้อยนะครับ ให้ใช้มือตีฮะ อ๋อ ผมรู้แล้วผมลืมอะไร <laughs> ต้องกลับไปเอาของก่อน ลืมของ ลืมของ ไม่งั้นจะ ถ้าของหมดก็จะขึ้นมาไม่ได้ ขึ้นลำบาก โอ้ย ต้องเอาไม้ไปนะฮะ เอาไป แค่นี้ก็พอ ตกใจนึกว่า creeper อ่าฮะ ลงไปเลย โอ้โอ้ คอเค็กกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ ทำทางลงดีๆซะด้วย ชึบโอ้ เออ สำหรับคนที่เล่นใน เออ single player นะฮะ เวลาดู dungeon แนะนำให้ ตั้งเป็น เออ peaceful นะครับผม เพื่อความปลอดภัยในการลุยดันเจี้ยนนะฮะ แต่สำหรับคนที่ชอบความท้าทายนะฮะ เออ ชอบบูเนี่ย เปิดไปเลยฮะ easy normal hard hardcore เลยเปิดไปเลยฮะ โอ้ย ต่อบล็อกขึ้นไปตรงนี้ก่อน ก็นะครับผม ตามสูตรของ ที่เขาลือๆนะฮะ อุ้ย อะไรวะ ทำไมมีดินงี้วะ อ๋อ ตอนที่ผมมาครั้งนั้นเนี่ย เอ้า แล้วกูใช้ที่ขุดเหล็กขุดทำไมวะ โอ้ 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 โอ้ย น้ำ น้ำ ดื่มน้ำมาดื่มน้ำ อ่า ขุดเหล็ก อ่า ตอนนี้ของที่เจอก็คือโคกับเหล็กเท่านั้นฮะตอนนี้ เออสำหรับคนที่อยากให้ผมรีวิวอะไรก็ โพสต์ได้นะครับผม เดี๋ยวจะไปอ่านคอมเมนต์ดูนะฮะ อันไหนทำได้ผมก็จะทำนะฮะ อันไหนผมทำไม่ได้หรือว่าเกินกำลังผมไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ดันอีกแล้วเหรอ ใหญ่จริงๆนะดันเนี่ย อ่ะขอขุดแร่ตรงนี้ก่อน นะฮะ ขอปิดทูมันนี่ก่อน ป๊าบ โคเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก่อนเนี่ย ชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย วายยี่สิบสี่ ทอนไว้ วิท้อง โอ้เจอทองแล้ว ได้ยินเสียงสลามกันไหมครับผมเมื่อกี้เนี่ย เราจะทำการตีสวะโอ้ท้องท้องท้อง เออ ทองเนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็มันก็มันก็มีค่านะ ชึบ อ๋ออ๋ออ๋อ อู้ redstone แล้วก็ lapis เนี่ยผมแร่ redstone เป็นอย่างนี้ ให้ใช้ที่ขุดเหล็กขุดนะครับผม ก็ ตอนหน้าอาจจะมา รีวิววงจรให้ดูแล้วก็ก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นได้นะครับ อ่ารีวิวอย่างงี้นะให้คุณป๋องมนทองพับมา <laughs> มาอยู่ด้วย <laughs> ราชาผี อ้าว โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โครถบ้านรถเมือง อู้ดันเสียงดันเจียน ขนลุก โอ้ขนลุกขนลุกขนลุก ขนลุกขนลุก โอ้ ขนลุกขนลุก ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเย็นไว้เย็นไว้ ได้ยินเสียงแล้ว อยากกลับแล้ว เออตอนนี้ทองก็มีอยู่หกก้อนนะครับผมยังไม่เจอเพชรเลยนะ เห็นเขาบอกว่าเพชรอยู่แถวแถวลาวา จริงหรือเปล่า ต้องลองดูนะ หาลาวาก่อนเจอแป๊บๆอยู่ไหนวะ อีโคขอไม่ขุดนะครับผมเยอะแล้ว ก็ตกใจตอนที่เสียงมา นึกว่าเราเปิดอะไรทิ้งไว้ อ้าวมาหมุนมาหมุน เปิดแช่ อ๋อ เห็ดเก็บไป เห็ดที่จะโตในที่ชื้นนะฮะ ที่ที่เอ่อมีแสงน้อยนะฮะ ทองนี่เจอบ่อยเหลือเกิน อยากเจอเพชรเนาะ เออโคผมขอไม่ขุดแล้วนะครับผมเยอะเกินละ อีกกี่ชุดนะนะหกสิบสี่ชุดก็เหลือแหล่แล้ว เดี๋ยววันไหนต้องการแล้วค่อยลงมาเพิ่ม ไหนวะลาวาเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ไปไหนแล้ววะ นี่ไงเราอะ เออ ว่าแต่ตูจะกลับยังไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห แม่ย้อย โอ้โหเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้นี้ เออเราทำอย่างไปอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะ เป็นห้องลาวาที่ใหญ่กันเลยทีเดียว ก็ฮะตามสูตรของพี่ลูวี่เลยครับผม ขุดรอบๆฮะ เอ้าเอ้าเอ้าอะไรเมื่อกี้เนี่ย โอ้ขุดไม่ได้ เออขุดไม่ได้อ่ะ นี่ได้แล้ว ขุดรอบๆฮะ โอ้โอ้กาเวล โอ้ อยู่ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย สิบสองโอ้ วาย สิบสองนะฮะ เออสำหรับผู้ชมนะเจอเพชรตรงไหนก็บอกผมเลยนะครับ <laughs> วินาทีที่เท่าไหร่บอกผมจะ ก็ตามไม่ค่อยดีเหมือนกัน ป๊าบป๊าบ ป๊าบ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  เอ่อเอา redstone ก่อนเนี่ย ชิป ครับ เออถ้าไม่ต่อบล็อกอย่าบนระบาดนี่อย่าลืมกด กดย่อตัวนะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ปุ่ม control นะฮะ อุ๊แตกแล้ว เหลือกี่ก้อนวะเนี่ยยี่สิบหกก้อนนะโอ้เยอะเยอะไม่เบาไม่เบา redstone นี่ผมขอขุดไว้ก่อนนะ ข้างหน้าอาจจะมารีวิววงจรอะไรกันเนี่ย ที่ใช้ redstone เบื้องต้นอะไรเงี้ยนะ โอ้โอ้โอ้แหลกแหลก โอ้โหลาวาลาวา ลาวาถลนนะ อยู่ตรงไหนนะเพชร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  ขุดรอบๆดูฮะ อย่าลืมกดตัวตัวนะครับเพื่อความปลอดภัย โอ้โอ้ ขอไม่ขุดต่อแล้วกันนะ วางเวง จะโดนลาวาข้างหน้าซัดเอานะ เดี๋ยวขอลองทำตามสูตรพี่ลูวี่หน่อยฮะ โค โคอีกแล้วนะฮะ โอ้ ขุดรอบๆ เพชรอยู่ไหนวะ เลิกเล่นซ่อนแอบได้แล้วออกมาออกมา อี อ้าว โอ้มันมันใหญ่อย่างนี้วะ เลิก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  หาที่อื่นดีกว่า ชั้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย ก็วายสิบสอง ทำไมเพชรมันหายากจังอ่ะ ชั้นนี้อยู่เหนือผิวลาวา ขอขุดตรงนี้เดี๋ยว โอ้ย ต้องขอโทษอีกแล้วคือผมคิดมุกไม่ค่อยออกนะ วันเล่นมุกอยู่คนเดียวรีวิวคนเดียวเล่นมุกคนเดียวยังไงยังไงอยู่นะ โอ้ห้องระบายอีกแล้ว โอ้ลาพิส โอ้ย ลาพิส ลาพิสเอาไว้ทำอะไรไว้จับขนแกะฮะ ไม่ใช่ อย่างนี้ค่อยน่าขุดหน่อย ขุดรอบๆฮะ เอ้าพังอีกแล้ว เออสำหรับคนที่จะมาลุยดันเจี้ยนนะผมขอแนะนำให้เอาเออเตากล่องคราฟแล้วไม้เอามาสักหนึ่งชุดก็ยังดีนะครับผม ไม้สำเร็จรูป หรือว่า wooden plank นั่นเองนะฮะ โอ้ หมดอารมณ์ละ ขึ้นข้างบนเดี๋ยวเลิกแล้วจะขอขุดเหล็ก ขุดแร่ทั่วไปก่อน เลสโตน เราจะกลับยังไงวะเนี่ย โอ้เสียงดันเจี้ยนมาอีกแล้ว เสียงเมื่อกี้เสียงดันเจี้ยน เสียงเครื่องมอไซค์อะ ไอรอน อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นนะ จะขึ้นทางนี้ดีกว่า ขอขุดไอรอนก่อน โป๊ะ ตึกโป๊ะตึกตึกตึกโป๊ะ ตึกตึกโป๊ะ ตึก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  ต่อบล็อกขึ้นไป เฮ้ยมาบังแล้วหัวผมเนี่ย เออ ดูมินิ minimap ก็เดี๋ยวขอขุดขึ้นไปเลยแล้วกันนะฮะ เอ็ม ขุดขึ้นไปเลยแล้วกันนะฮะ โอ้เหล็กเหล็ก เอ็ม โอเคขุดทางนี้ได้เลย ขอขุดเหล็กก่อนนะฮะ ชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วาย สี่สิบเก้า โอ้เหลือเยอะเลยเนี่ย เหตุผลที่ไม่ได้กลับทางเดิมคือผมหลงนะ แต่ผมมีนี่ไม่ได้แบบมองมองเห็นบ้านอยู่ฮะ ขอใช้ที่ขุดเหล็กขุดเลยแล้วกันเพื่อความว่องไว โอ้ ขึ้นมาดูนะโอ้ โอ้โหในฐานเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย โอเคครับ แล้วก็ กลับมาแล้วฮะ ก็ กลับมาแบบ คน เศรษฐีในระดับระดับต่ำฮะเศรษฐีระดับต่ำอะ ก็มีแร่ redstone ทองสิบเอ็ดก้อน lapis นะฮะ สามสิบเอ็ดแล้วก็เหล็กจำนวนหนึ่งนะฮะหินจำนวนหนึ่งนะฮะ ขอกลับก่อนนะฮะ เก็บของเก็บของเก็บของเก็บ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  เก็บเก็บเก็บให้หมดนะ โอเคครับสำหรับใน part นี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ